I know you came here to see. If you a freak, then you come on with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. It's going down for real.
นะครับผมก็อยู่กับผมน้องเคมาจางนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับ ID Jumper 3G นะครับผมเป็น 3D ดิไม่ใช่ 3G โอเค วันนี้ก็อยู่กับแคน Family TeamWork นะครับผมซึ่งผมเป็นตัวแทนมารีวิวปืนนี้เลยครับผมปืนที่ทุกคนใครๆก็รถน้ำมันทันนะก็ต้องอยากได้นะ นี่เลย Barrett M82A1 นะครับผม ปืนนี้เป็นปืนที่เกียร์ในศตวรรษนะผมซึ่ง เพื่อนผมก็คือหัวหน้าแคร์นี้รุ่นได้7 วันนะซึ่งพี่แกเปิดซึ่งพี่แกเขาแบบไม่มีเวลาว่างมาทำคลิปนะผมก็เลยอาสามาทำเอง โอเคซึ่งบาเลสนี้นะผมมีสเปคอยู่ที่ power 100 นะครับผมส่วน speed นะครับผม ก็ 64 นะครับผมโอเคส่วนที่ fire rate และการยิงระยะไกลก็ ดูเองนะจำไม่ได้นะผม <laughs> ยังไม่ได้เรื่องโอเคก็ลูกกระสุนก็จะมี10 นัดส่วน30 นัดนะครับผมโอเค ก็ปืนนี้ก็จะหนักนะ หนักมากแล้วส่วนปืนนี้จะเดินช้ามากฮะซึ่งเราเลยต้องใช้มีดคู่กระดูกในการวิ่งในการถือปืนนี้นะผม หรือว่าเป็นมีดพวกแฟงเมดหรือว่ามีดคิสเอ็กคิสมัสนะผมก็จะเป็นในการช่วยในการวิ่งนะหรือว่าจะเป็นมีดนี่ก็ได้นะผมมีดที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ช่วยในการวิ่งนะ ที่ผมวิจัยมาแล้วนะโอเค ก็เลยใช้มีดคู่กระดูกไปก่อนนะตอนนี้ ส่วน ตัวละครก็จะใช้เป็นนี่เลยฟาฟารีนะชอบเรียกนะฟาฟารีนะทั้งตำรวจและโจรนะ ส่วนหน้ากากผมก็จะใช้เป็นหน้ากากโกดมาร์ครับผมโอเค ส่วนไอเทมก็เป็น Quick Reload เอ้ยQuick Reload Quick Change Hyper 10 Super Metal Jacket ที่จริง Super Metal Jacket ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมแต่ผมใส่ไว้ดีกว่าเผื่อเล่นกลปืนอื่นด้วยโอเค แล้วก็เกาะ แล้วก็นี่เลย Viper เฮ้ย โหลดไอ้นี่ไม่ใช่ผู้ผิดเกิดเร็วเกิดเร็วเกิดเร็ว50แป๊บๆนะผมลืมซื้อหัวลูกกระสุนนะที่เพิ่มจำนวนลูกกระสุน เพราะว่ามันต้องใช้นะ เพราะว่าบาเลนี่เป็นปืนที่น้อยมากลูกน้อยมากโอเค ส่วนการตั้ง ปากปืนอะไรอ่ะการตั้งไอ้นี่นะผมตั้ง ครับ ส่วนการตั้งไอ้นี่นะครับ การตั้งค่าอ๋อเมื่อกี้มีคนมารบกวนนะ <laughs> โอเค การตั้งค่านะผมก็เป็น ก็คือ เสียงผมจะไว้13แล้วเนื่องจากเปิดเกมเดี๋ยวเสียงมันดังอะบาเลสเป็นหูอะ ความไวเมาส์10นะ ผมเล่นความไวเมาส์10นะ แล้วแต่คนถนัดนะ อันนี้ผมเล่น อันนี้อยู่แล้ว10อยู่แล้ว ส่วนมุมมองในการเล่นบาเลสล่ะครับ ผมก็ขอแนะนำเป็น80หรือ74นะผม74 73หรือ69นี่คือมุมมองที่ผมเล่นนะ โอเค แต่ในหน้าที่นี้ผมเล่นมุมมอง80นะ จะได้มุมมองกว้างยิงได้ง่าย ผมจะเปิดเอฟเฟกต์พื้นที่นะ ผมไว้ดูรอยลูกกระสุนตอน วิธีการยิงนะผม มันจะมีวิธีการยิงอยู่ไม่กี่รูปแบบนะบาเลสโอเค ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมนะ โอเคแล้วเรามาดูกัน เรามาดูเรื่องไอ้นี่ฉายาที่เราจะใส่นะ โอเค นี่เพื่อนมันเล่นไว้นะ <coughs> ฉายาที่เราจะใส่นะครับ บาเลสมันเป็นปืนที่ยิงนัดเดียวอยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่สไนสีนะผม แล้วแต่คนนะ ผมว่าใส่ลั่นเร็วเลยนะ ความเพี้ยดีนะ <laughs> ใส่ลั่นเร็วแล้วก็ใส่มีดนะ ซึ่งบาเลสมันมีความหนักมากของปืนเลยใส่มีดไป แล้วก็ลั่นเร็วนะ ปืนจะได้ยิงไวขึ้นนะ อะไรอย่างนี้ โอเคงั้นก็มาดูด่านห้องบอทกันเลยนะผมจะสร้างห้องบอทแล้วก็ลองยิงวิธียิงให้ดูสอนวิธียิงโอเคไปกันเลยก็มาอยู่กับด่านบอทที่ผมสร้างนะ
โอเคนะผมนี่ผม
โอเคก็ แป๊บเดี๋ยวผมจะลองถือปืนบาเลสแล้วเดินให้ดูนะว่ามันหนักไหมนะ โอ้นี่แบบเดินนี่ยังแทบจะไปไม่รอนะวันที่ถือมีดนะผม โอ้ปืนนี่แบบโอ้กูโล่งเลยอะเวลาถือมีดนะโอเคมันนอกเรื่องนะก็คือว่าปืนมันหนักนะเนี่ยดูหนักมากเวลาย่องนะโคตรหนักเลยโอเค <coughs> ก็จะมาสอนวิธีการยิง คือวิธีการยิงแบบเบื้องต้นนะผมในการเล่นบาเลสนะ ก็คือคนที่เล่นดานอมาก็จะยิงวิธีนี้เป็นนะก็คือการซูม ซูมนะซูมปุ๊บแล้วก็ยิงนะตึงตึง ตึงตึงตึง อันนี้คือวิธีการยิงแบบดานอฟนะผม ซึ่งผมเล่นเหมือนมาก่อนนะ ก็คือ ยิงซูมแล้วก็ยิงเอา อย่างนี้นะ วิธีการยิงนี้ปืนจะ control ยากนะผม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ไม่เชื่อดูเอา โอ้ย กดผิดนะ โอเคนะ ดูนะ ปืนจะ control ยากตอนที่ศัตรูมันเคลื่อนย้ายนะผม วิธีนี้จะแบบศัตรูสมมติว่าศัตรูกำลังเดินนะ เราจะเคลื่อนย้ายลำบากนะ เราเลยต้องยิงดักหน้ามันนะ โอเค วิธียิงแบบดานอฟอ่ะเราจะสอนนะ ก็คือแบบเราต้องยิงก่อนดักหน้ามันนะ อย่างเงี้ย สมมุติว่าศัตรูกำลังจะวิ่งมาหาเรา สมมุติว่าศัตรูอยู่ตรงกลางนะผม เราจะโยกตัวไปหาศัตรู เราต้องสะบัดเมาส์ให้เร็วนะ ฟุ๊บ แล้วก็ยิงเลย เนี่ยก็คือการสะบัดเมาส์นะผม หรือว่าไม่แน่ก็คิดว่าศัตรูอยู่ตรงกลางแล้วปุ๊บแล้วก็ นะเหรอ นะ มันต้องฝึกไปนะการสะบัดเมาส์นะโอเคส่วนวิธีที่สองที่ผมจะสอนในการยิงบาเลสก็คือการสับปืนนะผมซูมสับเหมือนเชแท็กนะหรือปืนธรรมดาเลยนะ ครับผม อันนี้ผมกด31เอานะวิธีการสับแบบวิธีการซูม quick reload quick change นะ สับปืนอย่างเงี้ย แบบลูกกระสุนหมดนะ ในการที่เราสับปืนแบบนี้นะผมจะทำให้ปืน นั้นมันตรงมากนะตรงมากเลยทีเดียว ในการแบบยิงเราก็สับไปนะ ปืนจะตรงมาก ไม่เชื่อลองดูตรงนี้นะผมจะสับไปนะ ตรงไหมครับแล้วผมลองยิงตรงนี้เอาก็ได้ ผมจะลองสับนะ ตรงไหมฮะ ก็คือแบบ อันนี้ผมกด31นะครับโอเคนี่มันจะตรงมาก นี่ไงเราจะ control ง่ายหน่อยนะครับผมในการสับปืนอย่างนี้นะ แล้วปืนกูหายไปไหน โอเคส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการยิงแบบ คลิกซูมยิง แล้วก็ออกแล้วก็ซูมยิงออกซูมยิงออกซูมยิงออกนะครับผมเป็นวิธีนี้เป็นวิธีแบบ คลาสสิกในการเล่นบาเรียนะแล้วลูกกระสุนไม่เบี้ยวมากที่สุดนะผม คือการซูมยิงออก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 นะผมปืนจะนิ่งมาก <coughs> แล้วก็ปืนจะไม่มีเกิดการเบี้ยวนะ บาเลสมันมีจุดบั๊กจุดหนึ่งนะครับผมก็คือเวลาคุณยิงอย่างนี้ครับยิงกดค้างอย่างนี้ไปนานๆนะ ปืนจะเกิดการเบี้ยวนะผมซึ่งลูกกระสุนมันจะไม่ตรงนะหรือว่าคุณสับอย่างนี้ไปมาก อย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ ปืนมันก็จะเบี้ยวมันก็จะไม่ตรง วิธีนี้คือเป็นวิธีที่ดีสุดแล้วสำหรับการเล่นบาเลนะที่ผมเล่นนะ แล้วก็พี่ในแคนก็เล่นนะ ซึ่งวิธีนี้ผมว่าเป็นการยิงแบบไม่เปลืองลูกกระสุนมากที่สุดนะ ซึ่ง วิธีอื่นที่ผมสอนมานะเป็นการยิงแบบ คือแบบไวจริงแต่มันยิงเสียลูกกระสุนนะซึ่งบาเลสมันมีตั้งลูกกระสุนตั้ง30 นัดใช่ปะล่ะ เราก็ต้องยิงตัวละ1 นัดแล้วถึงจะแบบใช้ลูกกระสุนคุ้มค่าที่สุด โอเคก็ วิธีสอนก็จะมีประมาณนี้นะผมในการเล่น โอเค ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะผมลืมแล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือการไม่ต้องซูมนะก็ขึ้นชื่อแดงแล้วก็ยิงนะผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูกับบอทพวกนี้นะ รอเกิดแป๊บนะพอดีว่าเปิดกดไว้ เยสเฮียบอทถือบาเลส กูจะโหดไปแล้ว ก็คือชื่อแดงก็ยิงชื่อแดงก็ยิงชื่อแดงก็ยิงนะ ก็คือปืนมันต้องอยู่แล้วละครับถ้าชื่อแดงอะฮะ คือว่าขึ้นชื่อแดงปุ๊บปืนมันก็จะสามารถยิงตรงเลยนะผมก็คือแบบชื่อแดงแล้วแบบยิงอยู่แล้วตรงเลย กูพูดน่าสับสนเนี่ยก็คือแบบปืนมันมีความแม่นยำอยู่แล้วนะครับผมเมื่อขึ้นชื่อแดง เวลาอยู่ในระยะใกล้คุณไม่ต้องอะไรมากคุณยิงไปเลยนะครับไม่ต้องสับไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น คือวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเล่นบาเลต ระยะใกล้หรือระยะประชิดนะฮะโอเค งั้นเราไปหาห้องยิงไก่กันเลยนะครับผมวันนี้ก็จะพาไปยิงไก่สักตานะครับผมเราก็มาอยู่กับที่ด่านบัดดิ้งฮอลนะก็มายิงไก่ตามที่พูดนะโอเค
โอเคก็ไปดูกัน
เราจะมาหาไก่กันนะไก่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  ไก่ไก่อยู่ไหน โดนเต็มตัว ไอ้ตาให้มันรู้ไป เฮ้ย เอ้ยเอ้ยมันครับมันครับวินาทีนี้ครับ มันนะมันกูคนเดียวนะ อุ้ยโอ้โห <laughs> โดน SG69 ยิงตายอะโอ้โหโคตรน่าสมเพชนะ เฮ้ยแหลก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 ไอ้เคียก็จะเก็บปืนเก็บหาพ่องเหรอ เฮ้ยไม่โดนเว้ย ออกมาวัดไปมึงออกมามึงให้โอกาสกูดิมึงให้โอกาสกูดิ <laughs> โคตรจะเกรียนนะปืนนี้คือแบบปืนนี้มันไม่ต้องใช้ฝีมือนะคือว่าคุณยิงโดนคุณก็ได้แต้มแล้วได้คิวแล้วอย่างเงี้ยโอเค ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับผมปืนนี้ก็เป็นปืนที่เกรียนกระบอกนะ โอเคก็เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึงโผล่มามึงโผล่มามึงโผล่มาดิ เฮ้ยไม่โผล่ไม่โผล่ ไม่โผล่ โดนเด้โดนเด้ เจอดิเจอดิเจอดิครับเจอดิครับโคตรเกรียน <laughs> โคตรเกรียนเลยนะเอ้ยเอ้ยหลับแด้ หลับเด้โคตรเกรียนนะไม่มีอะไรเล่นแล้วนะเอ้ยมันกูคนเดียวมันกูเฮ้ยไม่มาไอ้ไม่โดนไอ้เหี้ยไม่โดน โดนดิสัสโดนสิ <laughs> เหี้ยบอกแล้ว คือผมเป็นอุ้ยเฮ้ยไม่โดนไหม เอ้ยนี่หลับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่โดน อยู่ข้างบนเอ้ยอ้าวไม่โดนเอ้ยเอ้ยโดนครับโดนครับเอ้ยโดนโดนมันครับอยู่บนบ้านครับไม่ไปไหนครับไม่ออกบ้านแล้วครับ ออกไงออกไงก็ตายนะครับอยู่บนบ้านดีกว่าครับ ต้องโผล่เอ้ย เอ้ยอ้าว เอ้ยไม่ตาย เอ้ยละไก่ว้ายโดนยิง <laughs> โอ้ยเอ้ยเก็บไก่เก็บบาเลตเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันบอกว่าเฮ้ยของกูนะของกูนะ มันก็เป็น เอ้ยแม่สัตว์ มึงก็ตายยากตายเย็น มาเดี๋ยวเราจะก็อยู่บนบ้านจะไม่ไปไหนเอ้ย ออกมา ออกมาเอ้าไม่โดนเชี่ยแม่งยิงไม่โดนโดนแล้ว เฮ้ยกูกลับบ้านก็รู้กูหมดไอ้เหี้ยมึงก็ต้องเก็บปืน โอเคนะเราจะบุกกันบ้างนะเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อนะผม จะบุกไปจะไปอยู่บนฐานละอยู่บนฐาน ไอ้เหี้ยไอ้โดนยิง เอ้ยโอ้โหโคตรแม่นนะสไนตัวนี้นะ โคตรสารเซียเลยนะผม เฮ้ยมันอยู่ข้างบนนะเพราะฉะนั้นเราจะขึ้นไปยิงมัน โอ้โหแม่งไอสัตว์ยิงเนี่ยกระบอกแบนคุย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดน มันใช่บาเลสไหมเนี่ยโอ้โหบาเลสเกมยิงไม่ตายยิงไม่โดนด้วยหรือกูยิงไม่แม่นกูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ไอ้โอ้ยไม่วัดแล้วเหี้ย คือการเล่นสไนนะผมก็ไม่จำเป็นต้อง รู้สึกว่าจะชิบหาย โอ้โหกูว่าแล้วทำไมกูแหลกโอ้โหคนเข้าตั้ง8คนนะ88นะผมโอ้มาอีกแล้วความชิบหายที่บาลัยนะผม <laughs> ก็คือคอมผมเวลาถ่ายคลิปมันจะเฮี้ยๆอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะผม ซึ่งเป็นคอมที่แบบใช้มานานแล้วนะก็ต้องทำใจไปนะ หลอกพ่อแต่ลิบินเหรอหลอกพ่อแต่ลิบิน <laughs> โคตรจะเกรียน เอ้ยเอ้ยแหม่สัตว์มึงหายไปไหนมึงออกมา วัดกับกู วัดกูเป็นลูกกระสุน แย่แล้ว เฮ้ยออกมาแล้วเอ้ยเอ้ยหลับดิครับมาวัดอะไรกับพี่ ไอ้น้อง เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้า ชิบหาย เอ้ยหลับ หลับอุ้ยไม่โดนหมาคาบไปแดก ยิงกันตรงไหนวะโอ้มันยิงกันข้างบน เอ้ข้างบนข้างบนชิบหายข้างบนชิบหาย หลับแด้เจอดีครับเจอดีครับปืนผมเกรียนนะครับผม เอ้ย เรื่องเกรียนนะบอกกู เอาอีแม่งโดนเชแท็ก เอ้ยเฮือโอ้โห ก็คือการเล่นบาเลสมันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าทีมเราจะเป็น <laughs> ทีมเราก็จะมานั่งเก็บปืนแต่เรานะผม ซึ่งการเก็บปืนนี้ผมไม่ควรแนะนำอะ ซึ่งท่านจะมีหรือไม่มีนะผมก็ไม่ขอแนะนำในการเก็บปืนในการเล่นนะผม เหี้ยอยู่ไหน เอ้ยไม่โดนเอ้ย เอ้ย เฮียเฮีย เฮียเฮียไม่โดน ไอ้ยิบหายโอ้ ไอ้เหี้ยโชว์ควายออก YouTube เอ้ยเอ้ยโชว์ควายแล้วกูดิ งั้นเราจะลองไปข้างฐานมั้ง เราขอใส่ลูกกระสุนเต็มๆก่อนนะ อ้าวมีหมามาโดนระเบิดแล้วด้วย เอ้ย กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว โอเคนั้นเราก็จะมาไหลตรงนี้เราจะขึ้นตรงนี้กันนะไอ้โดนยิงเฮ้ย โอ้มึงเหมือนมึงรู้มากเลยอ่ะ เหมือนมึงรู้มากเลยอ่ะมึงปืนมึงแบบไอ้เหี้ย เอ๊ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็คือแบบ ผมว่ามันเหมือนว่ามันจะมีโปรแกรมช่วยเล่นในห้องนี้แล้วนะครับผม โอเคก็ น่าจะเป็นตัว หนึ่งเพชรนะผม เอ้ย ไอสัตว์นี่ก็จะเล่นแต่มีดแหละควย พ่อเล่นมีดอย่างนี้ เอ้ย ไอเหี้ยโปรแกรมช่วยเล่นไอสัตว์โอ้ย คือผมจะอธิบายให้ฟังนะผมส่วนโปรแกรมช่วยเล่นที่ผมพูดก็คือพวก เป็นโปรแกรมช่วยแบบพวกโปรอย่างงี้นะผมเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมช่วยเล่นนะ ซึ่ง หนึ่งเพชรสองจุดเล่นโปรแกรมช่วยเล่นก็คือโปรแกรมล็อกตัวนะผม มันถามทำไมกูรู้นะเออก็กูแบนบ่อยนะกูเบื่อไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแล้วกูแบนจนกูเบื่อแม่งแล้วไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์กูแบบ กูเบื่อเจอแต่โปรเชี่ยมึงเล่นหาแม่งเหรอ อันนี้ก็ฝากคนที่เล่นโปรนะครับผมก็ขอให้เล่นอย่างเป็นน้ำใจนักกีฬานะผมก็ มึงก็อย่าไปเล่นโปรครับมึงเอาตังค์ที่เติมโปรมึงหรืออะไรของพวกมึงก็มาเติมเกมดีกว่าฮะค่ายเขาจะได้มีการพัฒนานะ จะได้เอาปืนมาใหม่มาให้พวกมึงเล่นนะ พวกมึงนี้คือแบบเศษขยะนะ สัตว์ ก็คือเศษขยะก็คือแบบ แม่งเล่นโปรนะก็เล่นเล่นมึงอยากเล่นมึงก็เล่นแบบมึงไปเล่นยิงบอทเอาก็ได้โปรพวกนี้นะมึงไม่ต้องมาเล่นยิงกับพวกกูพวกกูเสีย QDS นะครับผมเป็นสิ่งที่ผมเกลียดนะตัวนี้เป็นตัวโปรนะผมคือโปรล็อกตัวนะผมโอเคนะถ้า GM เห็นก็แบนนะแบนแม่งนะแบนแม่ง3,000 วันเลยนะไอ้สัส <laughs> โอเคนะก็ไม่นอกเรื่องกันละบ่นเหี้ยอะไรกูไม่รู้นะโอเคนั่นก็เราก็มาเล่นอีกตานะโอ้โหตานี้ โอ้โหตานี้ กูจะกดดีไหมเนี่ย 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 เฮ้ยกูไม่กดกูยังไม่อยากกดโอ้โหดูแต่ละตัวเข้าห้องเอ้ยกูอยู่ข้างนู้นกูขอไปอยู่ข้างนู้นเอ้ยกูกดแล้ว <laughs> โคตรจะเกรียนนะผมอ่ะก็คือ ไม่อยากอยู่กับยศ แบบดูเห็นแบบถ้าพูดคำหยาบมากๆไปก็ขอโทษนะคือแบบ ท่านผู้ชมบางคนเอ้ยบางคนก็แบบไม่ชอบพูดคำหยาบนะเรื่องนี้ผมก็ต้องขอโทษนะพวกนอกจากผม เออ ไอ เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งหนักกว่าห้องเมื่อกี้อีกไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งโปรแกรมช่วยเล่นยิงตัวล็อกตัวไอ้เหี้ยนี่มันล็อกหัวกูมาเลย ควยบ้านมึงรวยไงสัตว์เล่นนะโป เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะโปเอ้ยโอ้โห บอกเหรอ อะ โอ้ยกูออก ไม่เล่นละไอ้เหี้ยเสียคิวเดส เสียคิวเดสไม่พอเสียตากันที่จอดอีก เซิร์ฟนี้แม่งมีแต่โปรได้ไงวะไอ้เหี้ย โอ้ยไม่นะไม่นะ ขอเล่นด่านเหี้ยอะไรก็ได้แบบไม่มีโปรอ่ะเดี๋ยวผมขอหาห้องแป๊บหนึ่งฮะโอเค โอเคครับผมว่านี่ผมก็เบื่อโปรห้องเมื่อกี้นะถึงกับย้ายเซิร์ฟมาเซิร์ฟ18กันเลยนะผมโอเคก็ มาสร้างห้องเล่นนะก็ตอนนี้ทำไมผมถึงถือ SSG 69นะผมเนื่องจาก ไก่นะถ้ามันเห็นว่าเราเล่นบาเลสมันก็จะไม่กดกับเรานะเพราะฉะนั้นเราจะถือปืนกากๆอะ โอ้โหมึง เอ้ยมีคนเปิดประเด็นแล้วนะครับผมโอเคนะแต่ได้มีความสนุกนะผม ไอ้สัตว์ไอ้หมาตัวไหนมาเล่นบาเลสวะเอ้ยไอ้เหี้ยเล่นหาพ่อง เล่นได้คนเดียว อยู่นะอยู่ไหนเฮ้ย
แมนครับ ผมพูดอะไรไม่ถูก
ปึ้งอ้าวไม่โดน
ตอนนี้คงไม่มีอะไร
โอ้จะโชว์เทพไปหน่อยฮะ เอ้ย ไปไหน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  รู้สึกว่าจะยืนข้างบนใช่ไหม มึงโดดไปแล้วนี่หว่า มึงจะขึ้น อ้าวตายแล้วนี่หว่าโอ้แล้วไอ้เราก็ว่า มันกูเลยมันกู อ้าวเหี้ยไม่ขึ้น มันกูละครับ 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 มันกูละครับมันกูละครับ เล่นหาแม่งเหรอ โอ้ยดีขอบคุณ thank you thank you very much ขอบคุณมาก โอ้โหชิบหาย มาอย่างกระดงตีนอย่ายุ่งกับกูมึงอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูกูแหลกกูแหลกอย่ายุ่งกับกูมึงอยากมาฆ่ากูเลย เอ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยชิบหายแม่งเอามีดมาเหล่ากูแล้ว อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูไม่เคยฆ่าพ่อมึงเลย เอ้ยเอ้ยไอสัตว์ยิงไม่ตายชิบหาย ยืนมุมเจียนมุมเจียนเดี๋ยวกระสุนแม่งจะแต่ว่ารีบมาหาแม่งอ๋อเอ้ยอุ้ยชิบหายเอ้ยเอ้ยโชว์ผิวโชว์ผิวโชว์ผิวเอ้ยโชว์ผิว เอ้ยเอ้ยกูจะตายให้น้อยที่สุดกูจะตายให้น้อยที่สุด เอ้ยมันกู มันกูหัวแตก ไอ้เหี้ยมันยิงกูจากตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหกูยังไม่เห็นมึงเลย โอเคนะเอ้ยมึงเล่นบ้าเลยเหรอมึงเก็บพวกมึงคนเดียวเหรอกูก็มี ไอ้เหี้ยทำตัวเหมือนเด็กเกรียนแถวบ้านนะ เอ้ยตายครับไอ้สัตว์น่ะไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งไง เอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งกวนตีนไอ้สัตว์ เอ้ยสัตว์สัตว์อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูมึงอย่ายุ่งกับกูเลยกูขอร้องกูขอร้อง ไอ้เหี้ยเอามีดฟันกูเด็กเหี้ยกูละเกียด มันดูมันดีมันเอามีดฟันผมอ่ะโหโคตรจะเกลียดนะบางทีกูเล่นปืนก็เสือกเล่นมีดกันนะกูไม่เข้าใจนะ รู้สึกว่าจะกระตุกนะผม โอ้ยมึงจะเข้าหาแม่มึงเหรอ คือคอมผมอะเวลาถ่ายคลิปเข้าออกนะมันจะกระตุกชิบหายนะ โคตรแหลกเลยเฮีย เฮียแหลกกูก็ยิงได้ เฮีย เฮีย เฮียเฮีย เออ ไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะ โอเคนั้นเราก็ยิงกันเรื่อยๆนะเราจะไม่รีบร้อนนะ โอ้โคตรกระตุกยิงกันตรงไหนวะเนี่ย เอ้า ยิงกันตรงไหนเนี่ย เราขอขึ้นตรงนี้นะ อุ้ยเอ้ยเฮียแหลก โอ้แหลก โอ้มาอีกแล้ว88นะ เฮียเป็นไรไหมคอมกูนี่เริ่มนะซักจะเน่าแล้วนะ เดี๋ยวผม เอ้ยเฮียเฮียเฮียสัตว์เอ้ยยิงกู ใครยิงกูวะเนี่ยจะยิงกูทำเฮียอะไรไอสัตว์กูจะไปเกิดข้างบน ไอ้เฮียชิบหาย <laughs> โอ้ยเฮียแม่งตายอย่างเครียด โอ้ดูคิวเดทเอ้ยกูจะคิวเว้ยกูจะนำเว้ยกูไม่เอาตายน้อยละไม่เอาตายน้อยละ กูเล่นคิวดีกว่าฮะ เฮ้ยไก่ผ่านไก่ผ่านไอ้เหี้ย ไอ้สตีน ถือมีดควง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  นั่งแอบนั่งย่องไป นั่งย่องไป จะไปดมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูค้าง กูยิงค้างเว้ยกูยิงค้างไหมอะ ไม่มึงอะมึงออกมาแน่ โอ้ยเหี้ยกูค้างกูค้างให้โอกาสกู <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ดูมันดิไอ้เหี้ยโอ้ยศหนึ่งดาว กูก็ว่ามึงเหมือนโอ้อะไรมึงวะโอ้กูหงิดเลยนะโอ้โคตรกูหงิดเลยนะ โอ้มีบาเลสเล่นอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะพวกก็ด่าเป็นเหมือนกันนะผม เอ้ยกูจะขึ้นไปข้างบน นี่ขึ้นมาแล้วกูมารอยิงไก่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเหมือนกูไอ้สัตว์ยิงหัวแม่งเหรอโอ้ย โอ้เมื่อกี้ยังเทพๆนะโอ้โหคราวนี้แม่งเป็นไก่ขึ้นมาเลยนะโอ้โห เอ้ยเอ้ยหลบดิไอ้เหี้ยหน้าหาพ่องเหรอเออหลบไป นี่หลบหลบหลบ เอ้ย เอ้ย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 อ้าวชิบหายมันอยู่ข้างล่าง อ้าวมึงไม่โผล่ขึ้นมาล่ะมึงเอาพ่อแต่บินเหรอ เฮ้ย อยู่ไหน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  อยู่ไหนเอ่ย ไม่เป็นไร กูเล่นกูเรื่อยๆก็ได้กูไม่รีบ เออเออเออไอเอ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 อไอสัตว์ไอสัตว์ เอ้ยเหี้ยแม่งยัดไม่โดนกูที่ถึงกระถอยเลยครับ เพราะว่าไอ้เหี้ยนี่มันเล่นโหดนะ เราจะไม่สู้กับคนโหดนะเออคติ ในใจเรานะเราจะยิงกับคนกากเท่านั้นนะเออ หรือว่าคนเล่นไม่เป็นนะคนโหดคนโหดเราจะไม่สู้กับเขานะ เอ้ยเอ้ยสัตว์หลอยหลอยไม้กูหลอย ไอ้เหี้ยเหี้ยลาปากกูลาปากกูลาปากกู เหี้ยชิบหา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 ยมันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากูเอือ โอ้ยเหี้ยมาโชว์โง่มาโชว์โง่ให้ท่านผู้ชมดู โอ้ยแหลกโอ้ยแหลก แหลกอะไรวะเนี่ย โอ้ยแหลกโอ้ยแหลก ไอสัตว์ไม่ใช่แล้วไอสัตว์คนละเรื่องกันแล้ว ยิงแม่งไอสัตว์ยืนหาแม่งมา เอ้ยเหี้ย มันจะมาวัดใคร มันจะมาวัดกับบาเลสเหรอเออเออฟอร์ดยิงกูเยอะกูคืนกูคืนกูเอาคืน กูคืนกูแค้นกูแค้นกู กูแค้นกูแค้นกูไอสัตว์ยิงกับกูแหละไอเหี้ย เซิร์ชกูจะไม่ยุ่งกับมึง กูจะยุ่งกับไอ้พวกข้างใน เยสโอ้โห17 ตาย 8นะก็ถือว่า สกอร์นี้ก็ไม่ได้ตัวทุเรศนะผมก็ถือว่าดูดีนะผมโอเคก็ จากลากันไปแล้วนะน่าจะประมาณ20นาทีแล้วนะโอเคก็ แบบ ลุย2ดาวตัวนี้นะโอ้โห2ดาวยังโหด เราไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยโอเคเราก็จะให้สัตว์จะให้หัวเลยเราก็จะให้หัว3ดอกไว้นะเอาไปนะเพื่อนครับโหโชคดีนะผมโอเคฮะเราขอไปเพียงเท่านี้นะผมก็ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กันได้นะผมใครอยากดูผมด่าหรือว่าดูผมกินเกรียนอะไรก็เม้นคอมเมนต์กันได้นะครับผมโอเคนะ ก็ไปแล้วนะผมสวัสดีจ้า